มาได้ไหมได้ไหมเอา
ไม่ทันแล้วพี่เฮ้ยโปรตีโคตรไวเลยพี่
ใครวะเนี่ย
เนี่ย
กูดิสออกเลย
รวดเลย
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคุณดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ KingLegacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยครับวันนี้ผมเองครับ KINGNONKD ในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะทำการมาบุกโรงงานนะครับผมอ่าล่าผลเลยคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าอ่ะล่าผลเสือนั่นเองครับเราจะได้ผลเสือจากโรงงานหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้โอเคใครในอยากลุ้นแล้วอย่าลืมเลยครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง Let's go วันนี้ผมจะล่าได้กี่โรงงานก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะได้ล่าคนอีกก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เอาล่ะ Let's go คุณผู้ชมครับขอประมาณห้าร้อยไลค์ขึ้นไปนะขอบคุณมากๆเลยละกันโอเค Let's go ไปดูคลิปกันเลยละกันนะครับผมคุณผู้ชมไม่ได้พูดนานจะเป็นลมครับคุณดูพูดไม่ชัดเลย เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับผมก่อนอื่นเลยผมจะมาเปลี่ยนฉายาเป็นไอรอนแมน ฉายาไอรอนแมนนะครับผมไอรอนแมนนะ เช่นไงโคตรเท่ The Toxic เหรอผมมีปะวะ The Toxic ฉายา The Toxic ผมมีปะ ผมอยากรู้ว่ามันโกงขนาดนั้น The Toxic เนี่ยเต็มระบบอะวันเนี้ย ไม่รู้ว่าเจอคนกินเกรียนอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะเออนี่ไง The Toxic นี่นะครับผม จัดไปครับ มันจะมันจะดีจริงเหรอวะฉายาเนี้ยใช้ฉายานี้เพื่อจะได้ผลดีเหรอไม่ดีมั่งตัวจริงไหมจริง มาโอเคก่อนอื่นเลยครับเราต้องเก็บกล่องก่อนเลยเผื่อความโชคดีถ้าเราตีโรงงานเราจะได้ผลดีหรือเปล่าไม่ทราบนะสู่ผลปีศาจก่อนเลยครับก่อนอื่นเลย อ่าเรียบร้อยโอ้โหมึงเปิดมาอย่างนี้กูเริ่มรู้ละเกลือหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวทิ้งให้แล้วกันนะ ไอ้หนู เอาไปซะ โอเคครับผมโรงงานตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เกิดนะ คุณผู้ชมคิดถึงโรงงานมากไม่ได้ตีโคตรนานคิดถึงจริงๆเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟหาโรงงานก่อนเลยละกันนะครับคุณผู้ชมป่ะ let's go เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่เขา on อะไรกันตรงเนี้ย อ๋อบวกกันอยู่
มันจะออน
โอ้ยนอนนอนนอนพี่โดนบวกเอ้า กูจะมาเอ้า
เอ้า
เอ้าด่วนเอ้า เอ็งคิดว่าฉายาอะไรอ่า
อะไรพี่
มีแบบเกี่ยวกับผลบ้างว่าแบบดีๆเลยแบบเออเกี่ยวกับผลโชคดีนะใช้ฉายานี้โชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยเอ็งมีไหม เองว่าฉายาไหนดีสุดสำหรับเอง
แบบ Pirate King พี่
ใช่เหรอมีเหรอ
โอ้โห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 เอาเอาเอาของสูง
พี่
ทำยังไงอะทำยังไงอะ
นะคิดว่ามึงเอาของสูงใช่ไหม
คือพี่ต้องแบบว่าพี่เห็นพี่กดในแคน
ต้องติด top หนึ่งในสิบ
เออต้องติด top หนึ่งในสิบใน clan นะพี่
ไม่ใช่แคนดิกูหมายถึงว่าฉายา อุ้ยกูตาย
ฉายาเนี่ย Slayer of God พี่
กูตายเลยโอ้โหโดนโมจิกระหน่ำหำตายเลยเรียบร้อยโอ้โห ขอโทษโอเคคุณผู้ชมมาไอคิดว่าฉายาไหนดีดีดีแบบเกี่ยวกับผลปีศาจตีโรงงานอะอ่าอันนี้คือคลิปฉายาครับคนดูเราไปดูว่าฉายาไหนเกลือหรือเปล่าอ่ะโอเคไหนไหนว่าอันไหนดี full power ไหม
พี่มีพี่มี เอ้ยพลังเอ้ย
ก็ speed เหรอ
เอ้ยพี่มีโมจิตื่นยังพี่
โมจิตื่นพี่ไม่มีมั้งหรือว่ามีไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกันทำไมอ่ะมันมีฉายามันเหรอ
ไอ้โดนัทคิงไงพี่ราชาโดนัท
ใช่เหรอโดนัทคิงเหรอ
ใช่
โดนัทคิงอันนั้นมันต้องตีนั่นไม่ใช่เหรอตีไอ้คาราคุริวีสอง
เออมีแต่มีแต่ toxic เนี่ยกูว่าดีสุดแล้วเต็มระบบอะ
มามามาไม่
toxic เต็มระบบอะ
เอาเสร็จเสร็จแล้ว
เออพี่ใช้แบบ toxic เต็มระบบเนี่ยดีละโอเคคุณผู้ชม
ไม่ใช่ละอะไรพี่ ท็อกซิกไม่รู้
พี่ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดตอนไหนนะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาล่าผลเสือเว้ยเองว่าได้ปะ
ได้
ตีกันแค่มาสองสามโรงงานพอแล้วคนดูสองโรงงานมานั้นเต็มที่เลยนะครับผมว่าตอนนี้มันดึกละเออถ้าเจอก็ดีอ่ะถ้าไม่เจอก็เกลือคนดูประมาณนั้นเลย เออไม่ไม่ไม่มันไม่เกิดว่ะเซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟต่อไปแป๊บหนึ่งนะเออมันไม่เกิดจริงๆว่ะเซิร์ฟนี้ ว้าได้ไหมได้ไหมเอา
ไม่ทันแล้วพี่
ไอ้คิงดอมพี่เข้ามาเซิร์ฟเองปะเนี่ยไม่ใช่ด้วย
เฮ้ยโปรตีโคตรไวเลยพี่
ใครวะเนี่ย
เฮีย
คุณดิสออกเลย
รวดเลย
โอ้คนดูครับเมื่อกี้ผมรีบเข้าเกมเว้ย
รวดเลย
โอ้โรงงานแตกแล้ว เองเองได้ผลไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันมันโปรตีไวจัดเลยอ่ะ
โอ้
แค่แบบวิ่งแบบเข้าแบบสองวิอะตายเลยอ่ะโปรตีโคตรไวอ่ะ
เศร้าเลย โอ้ ไม่ทันครับไม่ทันไม่ทันตานี้ไม่ทันคนดูไม่เป็นไรเดี๋ยวพีพีรอ นี่นะครับผมฟรีหนึ่ง เดี๋ยวตีพีพีรอเลย
แบบเข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเลยอ่ะแล้วโปรมาอย่างไวอ่ะ
พีพีรอเลยแล้วกัน นี่ไงคุณดูครับถ้าเกิดได้ยินเสียงแมวผมขอโทษด้วยนะเพราะว่าแมวผมเขาเหมือนกับว่าอยากผสมพันธุ์อะอารมณ์ประมาณนั้นอะอยากสืบพันธุ์อะมันเลยมันเลยมันเลยเสียงเงี้ยวเงี้ยวหน่อยนะเสียงรำคาญอยู่นะ
ก็
อัดคลิปไม่ได้เลย นี่ไง รอครับผมรอโรงงานผมว่าวันนี้น่าจะได้ตีได้แค่รอบเดียวเนาะแล้วพี่ใช้แบบ toxic gaming ด้วยเด็ toxic เต็มระบบด้วยเด็
เรียนเต็มระบบอะไรเงี้ย
เรื่องเต็มระบบดิตายหนึ่งดิเรื่องเต็มระบบ
จัดเลย
นี่ไง นี่ไงตายไม่ตายรู้เรื่องอ่ะ ตายไม่ตายรู้เรื่องอ่ะ
แบบ จังหวะเมื่อกี้คือตรงเป๊ะเลยอะเข้าปุ๊บโรงงานเกิดปั๊บ เสียดายจัดเลยโอ้ไม่น่ามีโปรเลย
ใช่ปะ
ตอนแรกผมเคลียร์แบบฆ่าหมดแล้วอ่ะมันเลยอยู่ดีตัวมาพรวดทีเดียวเลย
คิงนอมคิงนอมมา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 พี่มาหาพี่เลย
ได้พี่
โอ้ยพี่โดน สองหนึ่งว่ะพี่โดนสองหนึ่งว่ะ ไม่ทำไมนั่นมันหิวเร็วจังอ่ะ
เผาเผาสกายหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันมีเผ่าวีซีอ่ะพี่ไม่มีอ่ะ
เออผมจะ
โอ้ชิบหายแล้วพี่โดนตาม
พี่ทำเผาวิธีไหมอะ
ตอนนี้ก็คือแบบพวกผมรอโรงงานเกิดนะมันมันยากครับคนดูมันหายากมาก กูจะตายกูจะตาย
พี่แบบพี่ทำเผาวิธีอะพี่มันทำง่ายแล้วตอนละ
พี่ไม่ได้ทำเลยพี่ไม่ทำเลย
ตอนนี้มันทำง่ายแล้วไม่ต้องพูมูลทำหาเกาะได้เลย
ตายตายเหี้ยกูเกลียนเลยแล้วกันตายหนึ่ง
เฮ้ยคือจัดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวโดนได้ไงวะ พี่จะจัดเลย
อุ้ย
พี่จะจัดเลย
พี่สุกุยี่สิบเก้าเอ็มเลยเหรอพี่
มันมันแพ้พี่เหรอยิมเก้าเอ็มอ่ะไม่รู้อ่ะไม่เจอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูให้ ตอนนี้พี่สุกุยี่สิบเก้าเอ็มแล้วพี่
ใช่เหรอมันแพ้พี่ไปหนึ่งตัวไม่รู้ยี่สิบเก้าหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ยมารีมารีจะยุ่งเดี๋ยวผมจัดการให้
เอ้ยพอแล้วคุณดูอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเนี่ย เจอโรงงานดีกว่านะคุณดูเมื่อกี้โรงงานปิดไปแล้วเว้ยเออมันช้าปูมันมาใช่ไหมน้อง นั่นแหละอืม
ใช่
จีจีเลย กูตายเลยครับจังหวะนี้โดนล็อกอย่างนี้ หวานเจี๊ยบเลยครับโรงงานเกิดเหรอโรงงานเกิดเหรอเฮ้ยสวยน้อง
ใช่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 โอ้โหพี่โปมาเต็มเลยพี่
น้องทันปะเนี่ย โอ้ทันปะเนี่ยทัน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 สวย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 พี่น้องเต็มระบบเลยเรา
เฮ้ยมันมานั่งดูพี่เร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย
toxic ด้วย
เนี่ยเนี่ยเต็มเลยพี่เร็วเร็วดิ
toxic ด้วยโอ้โคตรเยอะสวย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 
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้อันนึง
เฮ้ยชิบหายแล้วกูกูจะกูตายน้องกูตาย
เออเดี๋ยวแอร์แล้วเอ้า
เอาเอาเอา เอาใครได้
ไม่รู้เหมือนกับผมไม่ได้ผมได้แค่มัตเตอรี่
โอ้ยใส่ต่อดีรอเลยอ่ะ
เออ แบบเข้ามาเจอช็อตเมื่อกี้อีกเนี่ย
โอ้โหคุณดูแบบคือหลายๆคนมันมันก็รอโรงงานเนาะใช่ไหม ไม่ทันว่ะ
ไอ้คือ มันเปิด auto ไอ้นี่ไอ้โปรมันเปิด auto ไว้ไม่ทันโปรหรอก
โอ้
ลงไปหาเซิร์ฟอยู่
โปไปกินก่อนเลยใช่ไหม
เออโปรแบบเร็วจัดเลย เหมือนเซิร์ฟตะกี้นี่เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
ประวัติซ้ำรอย เอ้ยพี่เข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเหมือนที่นี่เลย
นี่ไงกูยึดไงกูยึดไง ไม่ให้โรงงานนะ กูยึดเลยโอ้คนดูไม่ได้ว่ะ เหนื่อยใจจริงๆ
เออหมด เออพี่เจนพี่ผมพี่
เหนื่อยใจเลยเอาเองเหรอ โอ้ไป
เออเนี่ยเอาเนี่ย
คนดูไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปเลยโอ้ท้อจริง โดนเจอแต่โปรคนดูครับ โปร โดนแบบโปรยับเลยไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเลยครับวันนี้ โอเคป่ะเดี๋ยวเราลุยต่อลุยต่อลุยต่อถ้าเกิดรอบนี้เดี๋ยวเจอโปรกูพอละ เดี๋ยวฆ่าหัวไล่ฆ่าหัวดีกว่าฆ่าคนดีกว่าเออเองเราอาสุ่มผลปีศาจยังคิงนอม
ตุ่มแล้ว
ได้ผลลาเหรอ
ไอ้ผลไอ
พี่ก็สุ่มไปละไม่ผลกระจอก มาคุณผู้ชม คือแบบว่าผมเนี่ย โอ้ยเหนื่อยกับการรอมากมากูไม่ไหวแล้วกูแลกผลดีกว่า มาจะมีคนให้กูไหม ใครมีผลเสือ มีผลเสือ อยากแลก
ตอนนี้พี่ได้ตัวพี่มีผลอะไรบ้างอ่ะมันจะแลกพอ
ไม่รู้อ่ามาดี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 เอาลองดู มีผลเสือไหมไอ้นี่
อันนี้ลองเข้ากัน
ไหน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 ใครอยากแลก วางมาครับวางมัดจำมาครับโอ้ผลกล้าเกินเออ เฮ้ยถ้าเกิดว่าอย่างนี้เราได้กำไร โอ้
เนาะ
ไอ้เชื่อ
ผลอะไรพี่ผลอะไรกับผลอะไร
อ่ะเฮ้ยอันนี้ได้ปะนี่ได้ปะนี่ได้ปะ โอเคกูกำไรเอาดิ กด เฮ้ยกูได้กำไรเว้ยกูได้กำไร น้อง
ใช่หรอ
โอ้กูได้กำไรครับโทษทีครับเอ้าไอ้ยี่นี่มันหลอกกู
พี่ อ้าว ทำไมอะพี่
โอ้โหทำให้ลงคองั้นเหรอ ไอ้เหี้ยอีกสี่วิมันกดออกเลยกระโดดออก โคตรเกรียนอ่ะ โอ้คุณผู้ชม
พี่พี่ต้องเก็บ ต้องเก็บผลไว้เยอะพี่ต้องเก็บผลเสียไว้เยอะเอาไปแลกกับฝรั่งอะ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดูไปเดี๋ยวเราหาเซิร์ฟจริงๆจังดีกว่าน้องปะออกออกออก
เอาไปแลกกับฝรั่ง
มาคุณผู้ชมคิงดอม
อืม
พี่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้หรอกเว้ยโรงงานอะแต่มีเว้ยมีโอกาสได้ผลเสือ ผลเกิดพอดีเว้ยน้อง มา
ใส่ใส่อยู่ใส่
หาสิครับรออะไรอะฝั่งนู้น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  คือคุณผู้ชมผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองอ่ะอยากจะตีโรงงานนะ แต่โปรเอาไปแดกทุกทุกรอบอ่ะเออกูไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีอ่ะ เออกูเหนื่อยจริงๆเลย ผมคิดว่าผมจะฟาร์มได้ดีนะแบบหาได้ดีหาปุ๊บปูมาปั๊บทุกอย่างเต็มระบบจริงๆนี่ไงฉายา toxic มันไม่ใช่มีแค่เราเว้ยคนอื่นก็ toxic กับเราเยอะแยะมากมาย โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาผลปีศาจเอ้าแล้วจอกูดับแล้วแมวกูอ้าวโหสุดยอดมาก
ดับต้นจำแดกมัน
มาคนดูครับผมมามาใหม่ แมวผมไม่แกล้งผมเว้ยเนี่ยเดินไปเดินมาตัดสายปลั๊กไฟเฮ้ย ผลเลยวะเนี่ย
ไหน
ผลหิมะอ๋อไม่ใช่ผลหิมะกูพูดได้ไงว่าผลวิญญาณเออ
ไหนพี่ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สีเขียวอ๋อ
เขียวไง นี่เลย
ไหนพี่
กูว่าน่าจะดีกว่าโรงงานเอาจริงๆเลยโรงงานน่าน่าจะไม่เกลือกว่านะเพราะว่าเกลือหลายรอบละ
โอ้ยพี่ ผมก็เจอพี่ผมก็เจอ
เอาดี
ใช่ผมเจอ
ๆตกมึงตอแหลกูเอาจริงๆเลย มึงแกล้งกูไง อ่ะมึงไปซะไหนปะผลกากเอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาล่าใหม่แล้วกันวันนี้เรามาล่าแล้วแต่ว่าล่าไม่ได้เว้ย โดนโปรไปแดกทั้งหมดเลยนะครับผมคุณผู้ชมเหนื่อยจริงๆเลยโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บุยบุยรักนะตัวเอง